สวัสดีครับ พบกับผมดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalk dot tv ที่ที่ผมจะเอา tips เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทคนิคครับ เอามาแชร์ให้พวกเรานั้นได้นำไปใช้ได้ทันทีหลังดูคลิปจบ สำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่จะมาพูดถึงในเรื่องของทำงานอะไรถึงจะมีอนาคต เป็นคำถามที่ คนถามเยอะมากเลยว่าเออฉันจะทำอะไรดีตกลงฉันเหมาะกับอะไร หรือว่าจริงๆแล้วเออ ฉันจะทำยังไงดีนะงานแบบไหนก็ต้องบอกว่านี่แหละครับประเด็นของชีวิตคนเราเลยนะครับในการหาชีวิตที่เหมาะสม ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของคนแต่ละประเภทครับ ว่าคนเรานั้น ปกติคนเรานั้นจะทำในสิ่งที่เราชอบก่อน เราเริ่มต้นชอบก่อน ชอบเราก็จะทำ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำแล้วทำได้ดี เราก็ยิ่งชอบมากขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราชอบแล้วเราทำได้ดี เราก็จะรักในสิ่งที่เราทำนั้นให้มันดีขึ้น พูดได้ง่ายคือเริ่มต้นจากมี เอ่อ trigger อะไรบางอย่างสะกิดขึ้นมา เฮ้ย น่าทำว่ะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เฮ้ย ชอบว่ะ เราก็จะเริ่ม พอทำไปแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ดี ทำไปก็ไม่ดี ทำไปก็ไม่ work เราก็มักจะเลิกมันไปครับ แต่อะไรที่พอเราทำแล้ว เฮ้ย ทำแล้วทำได้ดีเว้ยนะ เช่น อ่ะ ไป เอ่อ ไปเริ่ม เอ่อ เฮ้ย เขาเห็นเขาตีกอล์ฟกันให้น่าสนใจเว้ย ไปตีกอล์ฟ ปรากฏพอตีกอล์ฟเสร็จ เฮ้ย ตีใช้ได้นี่หว่า เพื่อนๆชม โห นี่ขนาดเพิ่งเริ่มนะ ยังตีได้ดีขนาดนี้เลย พอทำแล้วทำได้ดี ยิ่งชอบ พอชอบปั๊บ โอ้โห คราวนี้ไปเลยครับ ไปสนามไดฟ์ ไปซ้อมเรื่อยๆครับ ยิ่งซ้อมแล้วตีดีขึ้นเท่าไหร่ ดีขึ้นเท่าไหร่ ดีขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งรักในสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งครับ ที่วนกลับมาครับ ซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น ซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น ทำได้ดีอยู่แค่เนี้ย และที่สำคัญคือยังไม่ดีพอเทียบกับคนอื่น เราก็มักส่วนใหญ่ก็มักจะเลิกทำมันไป เพราะทำไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดี คำว่าดีคือไม่ได้ดีในมาตรฐานกับคนอื่น เราก็จะเลิก ดังนั้นครับกลไกเหล่านี้ครับ มันสร้างความบังเอิญให้กับชีวิต ในครั้งหนึ่งในวัยเด็กอาจจะเริ่มต้นจากการที่ ตีปิงปองอยู่ที่บ้าน แล้วเกิดแบบเฮ้ยคนที่บ้านชม เฮ้ยตีปิงปองเก่งนี่หว่า เฮ้ยเจ๋งเว้ย เด็กตัวแค่นี้เก่งจังเลย เอาละครับ มาละนะ ชอบเล่น เล่นเสร็จเล่นได้ดี พอเล่นได้ดีก็ฝึกฝน พอฝึกฝนไปเรื่อยๆ เก่งขึ้น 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 กลายเป็นนักกีฬาปิงปอง โดยที่ จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้แต่บังเอิญบังเอิญครั้งหนึ่งทำได้ดีและสิ่งเหล่านี้แหละครับกลไกสามข้อนี้แหละมันทำให้คนเรานั้นบังเอิญมีชีวิตไปในทางใดทางหนึ่งของมันเสมอ นะบางนะบางคนบอกว่าเริ่มต้นจากเอ้ยทำกับช่วยพ่อแม่ทำกับข้าวเออสนุกดีอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวพอทำกับข้าวไปเฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวอร่อยเว้ยพอมีคนชมพอมีคนชมก็เฮ้ยเราทำได้ดีเรายิ่งชอบพอชอบเสร็จก็ฝึกฝึกทำอาหารไปเรื่อยๆฝึกทำอาหารฝึกทำอาหารฝึกทำอาหารขึ้นไปเก่งขึ้นเรื่อยๆเราก็รักในสิ่งนั้นแล้วไปไปมาๆก็กลายเป็น รักยึดเป็นอาชีพคือทำอาหาร บางคนบอกอ้าวจานก็ทำอาหารได้อร่อยทำอาหารขายก็ถูกต้องแล้วนี่ ก็ถูกครับแต่คุณยังไม่เคยลองอย่างอื่นป่ะ คุณเพียงแต่ความบังเอิญที่ตอนเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวทำได้ดีฝึกแล้วเก่งขึ้นคุณก็เลยบอกว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตยัง คุณยังไม่ได้ลองอย่างอื่นเลยคุณยังไม่ได้ลองเลยว่าคุณอาจจะเหมาะกับการไปเป็นนักบัญชีหรือคุณอาจจะเป็นหมอเป็นวิศวกรหรืออาจจะเป็นหมอที่เก่งก็ได้เพียงเพราะว่าคุณทำอาหารเก่งไม่ได้แปลว่าคุณทำอาชีพอื่นไม่ได้ดี คุณอาจจะแค่ทำอาหารเก่งแต่คุณอาจจะมีอาชีพอื่นอีกก็ได้ที่มันเหมาะกับลักษณะความฝันของเราหรือมันตอบสนองอนาคตในฝันของเราว่ายาวๆแล้วฉันอยากเป็นแบบไหน ปรากฏว่า คนคนนี้เด็กคนนี้ก็ทำอาหารเก่งทำอาหารอร่อยก็เลยไปเรียนทำอาหารแล้วก็ไปเป็นเชฟอยู่ในโรงแรมพอถึงวันหนึ่งขึ้นมา ทำไมฉันมาเป็นเชฟอยู่โรงแรมวะ มันไม่ใช่แบบนี้สิจริงๆแล้วฉันอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตเอ่ออย่าไปเป็นผู้บริหารองค์กรนี่นาเสร็จครับเพียงเพราะว่าวันหนึ่งมันบังเอิญ ดังนั้นครับต้องทำให้เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ใหม่ครับว่า ไม่ใช่แค่ความบังเอิญครั้งหนึ่งที่เราเคยทำอะไรได้ดีแล้วเราจะยึดถือมันกลายเป็นงานที่จะมีอนาคตสำหรับเรา มันเป็นหนึ่งหนึ่งในหลายๆงานครับที่เราจะทำได้ดีเท่านั้นเอง ทีนี้ครับทำงานอะไรก็ได้ครับที่เรารักจะทำอ่างานที่มีอนาคตคืองานที่เรารักมันนั่นเองครับคุณต้องไปหาดูว่านอกจากทำกับข้าวแล้วคุณอาจจะเอ่อ ชอบขับรถนะหรือว่าอาจจะชอบอ่านหนังสือชอบสอนการบ้านหรือชอบลงมือแกะสลักหรือว่าชอบคำนวณชอบตัวเลขชอบวิทยาศาสตร์สิ่งแรกครับที่จะทำให้อาชีพของคุณนั้นมีอนาคตคือสิ่งที่คุณรักที่จะทำมันจริงๆไม่ใช่นั่งทำงานไปวันๆแล้วรอเสาร์อาทิตย์เปิดปฏิทินดูหยุดยาวแล้วก็นับว่าปีใหม่ครั้งต่อไปหยุดกี่วัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้รักงานของคุณแล้วงานนั้นก็ทำไม่ได้ดีครับและคุณก็จะไม่มีอนาคตนั่นเอง สองครับต้องถามว่าอาชีพหรืองานแบบไหนครับที่ทำให้คุณนั้นพร้อมจะฝึกมันมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมที่จะอยู่กับมันนะอาชีพอะไรก็ตามครับมันต้องมีพัฒนาการของมันอาชีพแบบไหนล่ะที่คุณพร้อมจะไปเอ่อเข้าเว็บบอร์ดไปดูว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงอาชีพแบบไหนที่คุณพร้อมจะซื้อตำราหาหนังสือหรือไปฟังสัมมนาหรือว่าพร้อมที่จะศึกษาว่าเฮ้ยมันมีวิธีอื่นไหมหรือแม้กระทั่งฝึกฝนด้วยตัวเองทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเรื่องนั้นๆงานอะไรล่ะที่คุณพร้อมจะรักที่จะทำแล้วพร้อมที่จะฝึกมันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สามารถทำได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นแหละครับงานที่มีอนาคต ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอาจจะแค่บังเอิญเล่นปิงปองได้ดีซึ่งแน่นอนครับทำอะไรก็ตามที่รักที่จะทำครับอ่ะเล่นปิงปองใช่พร้อมจะฝึกไหมพร้อมทำได้ผลลัพธ์ดีไหมใช่แปลว่าปิงปองคืออาชีพนักกีฬาปิงปองคืออาชีพที่มีอนาคตไหม ไม่รู้ แต่มันเป็นหนึ่งในอาชีพที่อาจจะมีอนาคต แต่เราก็ต้องไปลองดูครับว่านอกเหนือจากนี้แล้วมีอะไรอีกไหมเพราะจริงๆแล้วการศึกษาของเด็กครับไม่ใช่ต้องการให้เด็กเก่งทุกอย่างแต่ต้องการให้เด็กนั้นค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร นะเพราะว่าในสมัยที่เราเรียนถ้าเรียนชั้นประถมก็สามารถเป็นวิชาต่างๆที่ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ภาษา คณิตศาสตร์ซึ่งเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วครับว่าเราทำได้ดีไหมเล่นกีฬาพละศึกษาเกษตรกรรมทำอาหารเย็บปักถักร้อยงานฝีมือวาดเขียนจะเห็นว่าเด็กผ่านการลองมาหมดละว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เรารักจะทำอะไรพร้อมจะฝึกอะไรแล้วทำอะไรได้ดีบ้างลิสต์ออกมาแล้วค่อยมาสกรีนดูว่าในหมวดหมู่ทั้งหมดเนี่ย อะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นแหละครับงานที่จะมีอนาคต หลายคนบอกอ้าวอาจารย์งานในวันนี้มันก็ไม่แน่หรอกนะว่าอนาคตยังเป็นที่ต้องการหลายอาชีพเนี่ยวันนี้ตายไปหมดแล้วและหลายอาชีพเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะรุ่งอยู่ๆวันนี้มันเกิดรุ่งขึ้นมาอาจารย์บอกหน่อยสิ ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นวิทยากรผมเป็นที่ปรึกษา ผมไม่ใช่หมอดู ผมจะรู้ไหมครับว่าในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะบอกได้ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมบอกไปเป็นสิ่งที่คุณไม่รักจะทำ ไม่พร้อมจะฝึกแล้วทำไม่ได้ดีถามว่ามันจะมีอนาคตไหมครับสำหรับคุณไม่มีมันอาจจะเป็นอาชีพที่คนกลุ่มหนึ่งทำแล้วเขารักจะทำพร้อมจะฝึกแล้วทำได้ดีสำหรับเขามันคืองานที่มีอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รักที่จะทำไม่พร้อมจะฝึกแล้วทำไม่ได้ดี ต่อให้คนอื่นทำแล้วมีอนาคต แต่สำหรับคุณแล้วมันก็ไม่มีเหมือนอย่างวันนี้ครับอาชีพเออแบบอาชีพเออไปล่าฝันกับเออไปประกวดร้องเพลง ถ้าคุณไม่รักที่จะร้อง ไม่ชอบฝึกร้องเพลง แล้วร้องห่วย ถามว่าสำหรับคุณแล้วเป็นอาชีพที่มีอนาคตไหม ไม่ แต่สำหรับบางคนที่ชนะการประกวดใช่ หลายคนอยากเป็นดาราอ่ะคุณรักรักจะแสดงไหม acting อยู่คนเดียวอยู่ๆอยากร้องไห้ก็ร้องเนี่ยร้องไห้ดีเปลี่ยนเป็นหัวเราะก็ทำได้ คุณทำได้ไหม พร้อมจะทำไหม พร้อมจะฝึกไหม แล้วเล่นได้ดีไหมถ้าไม่สำหรับคุณมันจะไม่ใช่อาชีพหรืองานที่มีอนาคต แต่มันอาจจะเป็นอาชีพหรือการทำงานที่มีอนาคตสำหรับคนอื่น ดังนั้นครับ อย่าไปมองว่าอนาคตข้างหน้ายาวๆ อาชีพอะไรได้เงินดี อาชีพอะไรเป็นที่ต้องการ แต่อยู่ที่ว่าคุณทำอะไรแล้วทำได้ดี รักจะทำพร้อมฝึกฝนแล้วทำได้ดี นั่นแหละครับ อาชีพในอนาคตของคุณนั่นเอง ซึ่งในหลักสูตร Who am I ครับ Find Your Identity ครับ ค้นหาตัวตนของตัวเองในนี้จะมีอยู่ในหลักสูตรใน tiptalktv นะครับ อันนี้ไปสมัครเรียนได้ อันนี้เสียตังค์นะครับ เพื่อจะดูว่าเพื่อจะดูค้นหาว่าตัวตนของเราเราเป็นคนประเภทไหน เราเหมาะกับอะไร เราเป็นคนที่ชอบทำอะไร แล้วจริงๆแล้วเราเหมาะกับอาชีพแบบไหนนะครับ ใน Who am I จะมีบอกเอาไว้ไปติดตามได้ แล้วก็ในหลักสูตร Recipe to Dream ครับ เส้นทางสู่ความฝัน อันนี้เป็นหลักสูตรฟรีที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็อยู่ใน YouTube เป็นหลักสูตรที่จะพูดถึงการที่เราขจัดปัญหารอบๆตัวเรื่องของการขจัดโซ่ตรวนที่ตรึงเราไว้ไม่ให้เราไปสู่อนาคตได้กำจัดความกลัว มีความกล้าที่จะเดินหน้า เทคนิคในการค้นหาความฝัน เทคนิคในการที่จะวางแผนชีวิตให้ไปถึงฝันได้ทันเวลากับ Recipe to Dream หรือเส้นทางสู่ความฝันนะครับสำหรับหลักสูตรต่างๆ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ครับในเว็บไซต์ของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปทอล์ก ดอท ที วี ครับท่านใดที่ชอบนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฟังคลิปผมแล้วมีประโยชน์ดีก็กดแชร์ไลค์ได้ชื่นชมได้ แล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วสามารถไปติดตามใน Facebook Fanpage tiptalktv ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ